นี่ครับผมเอาเป็นไงครับมาก่อน
อืมมาก่อน
เป็นไงเป็นไง ลองดูผลงานหน่อยไหน ใช้ดีเหรอ
ใช้ดีครับใช้ใช้ดีครับ
ใช้ดีเหรอครับ นี่ครับผมเพื่อนก็วันนี้ตอนนี้นะครับเรานัดกันนะครับเราก็อาเปียกเรียบร้อย <laughs> หนาวครับ
หนาว
หนาวไหม
กับหนาวครับพรุ่งนี้
นี่เราได้หลายแต้มแล้วเนาะ
ครับหลายแต้ม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับผม
ปลาปลาแม่น้ำ
ก็ให้ ฮะ
ปลาแม่น้ำ
ปลาแม่น้ำเนาะอันนี้ปลาอะไร
แล้วปลาขาวเนาะ
ปลาขาวเนาะ
ครับผม
นี่ครับผมก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศครับผมตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะโอ้ยสวยมาก โอ้เนาะทำวิวเนาะ กางเต็นท์เนาะโอ้โหวันนี้เราก็เอาเหลมสองเหลมสองรุ่นมานะครับก็เป็นของพี่ไกด์หนึ่งสองนะครับอีกอันนึงก็เป็นเหลมมือที่ทำจาก ไม้ไผ่ธรรมชาตินะครับแต่เราสังเกตดูว่าถ้าเป็นไม้ไผ่ธรรมชาติเนี่ยเพื่อนๆมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะ มันก็จะมีปัญหาหน่อยนึงแต่ถ้าเป็นของไกด์หนึ่งสองเนี่ยเขาจะเป็นเหล็กเส้นนี้เลยนะ เพี้ยเลยนะครับผมแล้วก็สามารถสั่งจองได้ครับปักไว้ที่ตะกร้าครับผม สนใจปักไว้ที่ตะกร้าเดี๋ยวเราไปดูกันครับผลงานวันนี้จะเป็นยังไง โอเคเราเจอแม่น้ำแล้วครับผมนี่ โอเคครับผม แม่น้ำที่เราจะโอ้โห น้ำอย่างเย็น เย็นมากครับผมน้ำ เนี่ย คือมันจะเป็นลำห้วยแบบนี้นะครับผม น้ำใสมากครับผม นี่ เนี่ย น้องเขาก็จะดำตามโขดหินนะครับ นี่ครับผม ตามโขดหินแบบนี้ แต่น้ำค่อนข้างที่จะไม่ลึกนะครับผมนี่ นี่ครับตามโขดหินใหญ่ๆอย่างนี้นะปลาจะเข้าไปหลบ นะครับ น้องเขาก็ส่องเข้าไป แต่น้ำนะบอกไว้เลยว่าเย็นมากนะครับผม ตอนนี้บ้านเราอยู่ที่สิบแปดองศานะครับ หนาวมาก <laughs> ไม่อยากตื่นเลยครับผม แต่น้อง <laughs> น้องก็ยังดำอยู่นะ ชวนมาป่ะมาพี่ไปดำปลาครับผม นี่ครับผมเหลม ก็เราใช้เหลมของไกด์หนึ่งสองหมดเลยนะครับผม น้องเขาบอกว่าเมื่อกี้ว่าใช้ดีมากครับผม ก็ ปุ๊บเลยนะครับดีกว่าตัวเก่าที่ทำมาจากไม้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะ มาตรฐานนะครับผม โอเคเราจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตามลำห้วยนี้เลยครับ นี่ครับเขาก็จะส่องตามหลืบนะครับเพราะว่าหลืบหลืบหินนะเพื่อนๆ ก้มไปแล้วก็จะมีหลืบหิน เนี่ยแถวพวกเนี้ย <coughs> ปลาจะอยู่ชุมนะครับผม แล้วก็รากไม้นะครับอย่างเงี้ย ตอนนี้เอาแล้วครับผม เอาแล้ว เอาแล้วครับผม ได้หรือเปล่า เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เริ่มหายใจแล้วครับผม มีลุ้นหรือเปล่า <laughs> โอ้บรรยากาศดีมากครับผม นี่จะเป็นลำห้วยแบบนี้นะ ก็ช่วงนี้น้ำเริ่มใสแล้วนะครับผมเพื่อน ก็เหมาะสำหรับ เพื่อนที่ชอบดำปลานะครับ นี่ หมายสวยมากครับผมน้ำใส เนี่ยมีน้ำไหลมาแบบมาจากตรงนู้นด้วยนะ นี่ครับผม ไหลมาทุกที่ทุกทางนะครับผม ตรงนี้เป็นใต้ฝายนะครับผม ก็จะทำแบบ ฝายธรรมชาตินะครับผมฝายน้ำล้นนะครับ นี่ก็จะเป็น ทุ่งนาแล้วนะครับ โอ้ยลอย นี่ครับ โอ้ยโขดหินใหญ่มาก มีลุ้นนะครับผมถ้ามันเป็นหลืบหินอย่างนี้นะ หมายจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับผม เอาแล้ว เห็นไง คึกเลยเมื่อกี้ คึกเลยครับผม แสดงว่ามีตัวครับ มันก็จะไปตามหลืบนี่ครับ น้ำป่ามานะครับผมก็ทำให้มันเข้าไปหลบอยู่ตามโพรงดิน ข้างใน นี่ครับผมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไม้ปึ๊บเลย โอ้ยฮะตัวเล็กเกิน ตัวเล็กเกินอ่ะ มีอยู่ นี่ครับมีอยู่มีอยู่มีตัวครับผม มีตัวอยู่ครับ เนี่ยปลาไม่อยู่อย่างนี้ครับผม นี่นี่ดูครับผม โอ้โห โอ้โห ปึ๊กเลย ยังได้ครับผม ยังได้อยู่ผม ยังอยู่นะครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วครับผมเอาแล้วจิกไปแล้ว ยังไง <laughs> จิกไปแล้ว ฮะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับเล็กเกิน มีตัว
ผมหน่อย
นะครับ นี่ก็จะเป็น ห้วยแบบนี้นะครับผม แล้วข้างๆก็จะมีพวกผักกูดนะเนี่ย นี่ผมที่เอาไว้ผัดเอาไว้แกงได้นะ ถ้ามียอดอ่อนก็สามารถเก็บไปได้แล้วก็ที่นี่ก็จะมี เขาเรียกว่ามะเขือพวงนะเพื่อนนะเนี่ยออกโดยธรรมชาติครับ ก็ อยู่ข้างทางหมดเลยเนาะ ในน้ำก็มีปลานะครับผม บางครั้งเราก็เจอพวกไอ อะไรนะปูเหมือนกันนะครับผม กุ้งหอยปูปลาอยู่ในน้ำหมดเลยนี่บรรยากาศครับผม นี่ครับเราเจอฝูงวัวป่าด้วยครับผม <laughs> อุ้ยมาแล้วครับผม ตอนนี้ตะวันเริ่มจะตกดินแล้วครับผม อากาศหนาวมาก อากาศอย่างเย็น แสงยามเย็นครับผม โอ้โห นี่อีกไม้หนึ่งแล้วครับผมก็ ก็จะเป็นโพรงรากไม้นะครับผม อยู่ในโพรงรากไม้ครับ ตอนนี้แสงก็จะไม่ค่อยมีแล้วแบบ ไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วยนะ แสงก็ไม่มีนะครับข้างใน จริงๆตรงนี้นี่แบบ ไม้สวยมากครับผม เนี่ย มันอยู่ในรากไม้ครับผม แต่ไฟฉายมันไม่ได้เอามาครับผม ไม่รู้ว่าน้องเห็นอยู่หรือเปล่า ใช้ดีมากครับผมเหลมตัวนี้นะครับผมน้องการันตีว่าโอ้ถ้าเป็นปลาใหญ่นะผมทีเดียวนะแต่ถ้าเป็นปลาเล็กนี่ ก็ บางครั้งก็ต้องรีบจับนะมันมัน มันไหลไปเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะครับปักไว้ที่ตะกร้านะครับด้านล่างนะครับ ไกด์หนึ่งสองครับผม ข้างในมันค่อนข้างที่จะมืดหน่อยนะครับผม น้องเขาบอกว่ามีตัวนะครับผมเพื่อนแต่น้ำมัน แสงมันไม่มีแล้วนะครับผมมันก็เลยแบบ แต่ตัวมันยังมีอยู่นะน้องกำลังหาอยู่แล้วก็น้ำก็เริ่มขุ่นด้วยนะ เข้าไปในโพรงนี่เลย เป็นฝูงนะครับผม มาดูนะ โอ้ โอเคผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าวันนี้เราได้เท่าไหร่นะครับผมลองดูนะครับผมนี่ผลงานวันนี้ได้กี่แต้มครับ
ครับผม
สี่แต้มครับผมก็ไม่ธรรมดานะเรามาแค่แป๊บเดียวเนาะ
ครับผม
เมื่อกี้นี่แบบ ตรงนั้นนี่เยอะมากนะครับเนาะ
ใช่ครับ
แต่มันมันเป็นปลาไซส์เดียวกันหมด
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าน้ำมันขุ่นแล้วก็ไฟฉายเราไม่ได้มานะครับผม เป็นไงบ้างครับผมใช้ของไกด์หนึ่งสอง
ใช้ดีครับผม
ใช้ดีนะครับเนาะ
ครับผมใช้ดี
ก็ถ้าเพื่อนสนใจก็ทิ้งไว้ในตะกร้านะครับผม ก็เทคนิคอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะ สอนนะครับผมนี่วันนี้เดี๋ยวเราได้แต้มเท่านี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
<laughs>